ชีวิตวัยเด็กของพี่ใหญ่เนี่ย ปกติแล้วพี่เป็นคน ที่ไหนฮะเกิดที่ไหน
ผมเป็นคนเพชรบุรีโดยกำเนิด
เมืองเพชรเลย
เมืองเพชรเลยเกิดที่เขื่อนเพชรเนี่ย
ครับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นพื้นฐานเป็นไงฮะ รวยหรือ
จนดีว่า
จนเลยพี่
จนอย่าลำบากเลย
ครับ
แม่ผมทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราว
ครับ
ของชลประทานเขื่อนเพชร
ครับ
สมัยนั้นเงินเดือนก็ไม่น่าจะเกิน400 800มีพี่น้อง3
ครับ
คนนะผมคนโต
อืม
ส่วนพ่อผมติดคุก
ครับ
คดีปล้น
อ๋อคุณพ่อติดคุกคดีปล้น
ครับ ปล้นรถทัวร์
ครับโอ้ ปล้นรถทัวร์เลยนะคุณพ่อนี่ อย่าใช้คำว่าเป็นนักเลงก็ได้ไหม
ก็เขาก็เป็นพวกนักเลงมือปืนแล้วพวกนี้ป่ะ
ใช้ว่ามือปืนเลยแล้วกันนะ
นักเลงป่ะ
ครับเพราะเมืองเพชรเอาตรงก็ขึ้นชื่อในอดีตขึ้นชื่อเรื่องมือปืนอยู่แล้วนะ
ครับครับครับ
คุณพ่อก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้น
ครับครับใช่
ก่อนจะไปศิลปะพระนครเนี่ยพี่ไปเลือกเรียนที่นั่นหรือมีใครบังคับหรือพ่อแม่บังคับไปยังไงฮะที่มามันยังไง
คือผมต้องบอกก่อนพอผมจบผมมา
ครับ
ผมก็ไปเรียน เทคนิคเพชรบุรี
ครับ
ในจังหวะที่ผมไปเรียนเทคนิคเทอมแรกผมโดน drop
ครับ
ผมก็เกเรนะผมก็มีเรื่องมีราว
ครับ
พอเทอม2พ่อผมยิงตาย
โอ้โห
พ่อผมโดนยิงตายที่เพชรนี่แหละ
ครับ
พอออกจากคุกนะออกจากคุกแกก็โดนยิงตาย
ครับ ครับ
โดนยิงตายผมก็เลยไม่ได้เรียนอีก เพราะเกเรอ่ะ
ครับ
เลยหยุดเรียนไปสองปี
ครับ
2 ปีก็เที่ยวใช้ชีวิตเที่ยว ในเพชรเนี่ยผมก็เที่ยวไปเรื่อยอ่ะเที่ยวไปนู่นไปนี่เพชรบุรีนี่มี7
ครับ อืม
อำเภอผมไปเที่ยวหมดแหละไปกินนอนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็พอดีไปเจอเพื่อนเพื่อนอยู่บ้านลาด
ครับ
ชื่อเดียวเขาเรียนอยู่ไทยวิจิตรศิลป์
อืม
ไปกินเหล้าไปเจอกันผมก็บอกให้เดียว อยู่ไหนวะก็บอกว่าเขาเรียนอยู่ไทยวิแล้วผมไม่รู้จักหรอกไทยวิไทยวิคืออะไร
ครับ เพราะเราอยู่เมืองเพชรแต่เวทอยู่กรุง่เทพใช่มันคนละจังหวัด
ใช แต่มันลงท้ายด้วยศิลป์ผมชอบศิลป์
อ่า อ๋อ เรามีศิลปินในอารมณ์
เราชอบ
ศิลปิน
เราก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปเรียนด้วย
ครับ
เขาก็ผมก็มาขอเงินแม่ผมนะ
ครับ
ไป ถึงก็ พอถึงเวลาที่จะเรียนจริงๆมันปี35 ตอนนั้นปี35ไอ้พฤษภาธมิฬ
ครับ ครับ
ไปถึง จริงๆเดียวเขาโดนเขาเรียกโดนรีทายออกจากไทยวิเขาก็เลยชวนผมมาสพน
ครับ
<coughs> เพราะเพื่อนเขาเนี่ยมาหมดแล้ว
ครับ
ไอ้สพนเนี่ยอะไรน้ำเขาไทยวิเขาจะมีกลุ่มน้ำนิ่งอะไรของเขาแล้ว
ครับ
อะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ มาเรียนผมก็เลยมาด้วย
ครับ
ก็เลยมาเรียนสพน
อืม จริงๆแล้วมันคือมาเพราะเพื่อนชวนนั่นแหละเอาตรง
มาเพื่อนชวนแล้วเราชอบไปแล้วนะ
ครับ ใช่ใช่
วันแรกก็จ้อเลย
เจ้าอะไรพี่
วันแรกจ้อเลย เจออินเลยวันแรก
วันแรกนะแล้วยังมาจากเมืองเพชรเลยมาอยู่กรุงเทพไปเรียนศิลปะพระนครวันแรกเจออิน
มาจากกรุงเทพเลย ใช่ ใช่
ก็ยังไม่รู้เลยอินคืออะไรด้วยตอนนั้นถูกไหมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาตีกันอ่ะ
ถูกผมไม่รู้จัก ผมไม่รู้จัก
ครับ
ก็ผมก็เดินกระเดียวเนาะ
ครับ
เดินมาจากซอยรางน้ำใช่ไหม
ครับ
มาขึ้นมาอนุสาวรีย์
ครับ
เรียนสพนเก่าจะเป็นซอยรางน้ำ
ครับ
เดินข้ามถนนมันก็เข้าซอยรางน้ำทะลุตรงพีเพิล
ครับ ครับผม
กับโรบินสัน โรบินสันอยู่ฝั่งตรงข้ามพีเพิลอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ผมก็เดินมากระเดียวผมก็ไม่รู้หรอก
ครับ
เด็กอินอ่ะเขานั่งอยู่บนพีเพิล
ครับ
เขาก็เห็นผมก็สพนเราสมัยก่อนก็ใส่เสื้อขาวกางเกงยีนเนาะ
ครับ
ใส่คอนเวิร์ส ตามสไตล์แล้ว
ตามสไตล์
สายเด็กศิลป์ก็อย่างนั้นนะเราก็เดินเขาก็เห็นผม
ครับ
เดินมาสองคน เขานั่งอยู่พีเพิลนะกระจกมันจะเป็นสีน้ำตาใสๆมันเห็นอยู่แล้ว อย่างนี้เลย อย่างนี้ผมเลย
ครับ
ให้อย่างนี้ผมเลย
ให้คุยเลยดีกว่าอืม
ให้ควยเลยพูดกันอย่างนี้ว่า
อืม
ผมก็บอกผมก็ให้ควยผมก็บอกเลยผมก็ชี้ผมไม่รู้นี่
ครับ อ่า
ผมจะไปรู้เลยว่า
ยังไม่รู้เรื่องมันอะไรกันเออ
ถูกพออยู่บ้านเราโอ้ยเราก็
ใช่ไม่มีอย่างนี้อืม
นะไม่เราก็ไม่ธรรมดาเราก็พูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามาเรียนแล้วมันจะมีอย่างนี้อืมก็เหมือนเราลงจากเพชรมากรุงเทพอ่ะ
ถูกเราไม่รู้หรอก ใช่ถึงมันนอกอ่ะ
ก็ แล้วก็ไม่รู้ว่าเอ้ามันมีตีกันด้วยเหรอวะใช่ไหมเราไม่รู้อ่า
ใช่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  ผมก็ชี้เลยชี้แล้วบอกมึงลงมานี่
ครับ
ไอเด็กสัตว์มึงลงมานี่
อ่า
เพราะว่าผมเด็กค้างปีไง
ครับ
ผมแก่ไงพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็บอกให้ลงมานี่ ปั๊บนี่ไอเดียวมันหันมาเห็นผม
ครับ
มันก็บอกเฮ้ยแบงค์ทำไมอะ ใบเด็กสัตว์แม่งให้ควยกู
อ่าอ่า
ไอเดียวมันหันไปเห็นชอบ
เห็นอินเห็นเป็นอิน
บอกเฮ้ยแม่งอินพอเดียวเขาเคยเรียนไทยวิอยู่
อ๋อ ครับ
ผมก็ไม่รู้อินคืออะไร
อ่า
เดี๋ยวก็ดึงแขนผมเลย
อืม
ให้รีบขึ้นรถ
อืม
อินเขาก็มาเลยเขาวิ่งออกมาจากซอยเลยเขาชูหัวตัดมาเลย
ครับ ครับ อืม
วิ่งมาหลายคนวิ่งมาเลยคือจะมาเลาะเล่นผมเลยแหละ
ครับ ครับ
นี่จังหวะรถถังมันมา
อ่า
<laughs> เพื่อบาทมินไง
ครับ
รถถัง มันจะสนามเป้า
ครับ
มันจะไปสนามหลวง
กำลังเคลื่อนพลอืมกำลังเคลื่อนพล
เขาก็ผ่าน ยีมซีมั่งไอ้พวกนี้มันก็เลยถอย
<laughs>
นั่นผมโดนตั้งวันนั้น
อืมคือไอ้พวกนี้มันก็ตกใจนึกว่าทหารมาระงับเหตุหรือเปล่ามันก็ไม่รู้จริงๆทหารก็จะไประงับม็อบไอ้นี่นึกว่าเฮ้ยเห็นมันจะตีกันทหารมาระงับเหตุมันก็ตกใจเพนเลยอ๋อก็
<laughs> ใช่ เจไปเลยมันก็คือผมก็ขึ้นรถแล้วผมก็รอด
รอดเลยแต่นี้ก็เลยรู้เลยว่าเฮ้ยกรุงเทพมันมีอย่างนี้เว้ยรู้แล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เรียนอาชีวะเรียนศิลป์เนี่ยมันมีอย่างนี้เว้ย
ถูกต้องถูกต้อง
เริ่มระวังตัวแล้ว
ลองตัวแล้ว
แล้วไงต่อพี่
ผมก็นั่งที่ป้ายรถเมล์ลงกันมาวันนั้น4 คน 3 หรือ 4 คนจำไม่ได้นะโอ้มันนานแล้ว
อืม
มานั่ง ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนั่ง ทีนี้มันมีอินล่องมา
ครับ
คนมืดเปิดไฟมันสว่างแล้วมันเห็นอยู่แล้วไงน้องมันเห็นแล้วมันก็บอกพี่ใหญ่
อืม
อินมาเต็มลำเลย
อืม
ผมว่าแล้วทำไม
ครับ
ผมว่างี้
อืม
มาเต็มลำแล้วทำไมวะผมก็ว่างี้
อืม
ว่าพี่มันลงมาเล่นแล้วแน่พี่ใหญ่บอกมึงก็นั่งเฉยๆมันมายุ่งอะไรมึงวะ
อ่าอ่า อืม
ผมก็พูดอย่างนี้เนาะ
แล้วก็รอรถแหมผิดตรงไหนวะอ่า
พี่ตรงไหนวะ
อ่า
นี่ไอ้น้องมันก็ ไปอยู่หลังป้าย เราว่าไม่ได้นะ ของเนี่ย
ไม่อย่าว่าแต่น้องเป็นผมก็ไปอยู่หลังป้าย
อยู่หลังป้าย
ผมจะมานั่งทำไมอ่ะเห็นว่าอินมาเต็มลำแล้วอ่ะ
ผมอยู่หลัง ใช่ไอ้ป้ายตรงฝั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
เคยไปอนุสาวรีย์ไหมล่ะ ฝั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่ มันจะมีฝั่ง เตี๋ยวเรือแล้วก็มีฝั่งโรงพยาบาลรามาป่ะ
ราชวิถี
ราชวิถี
เนี่ย มันก็ไปนั่งเราหันไปทีไงหันไปไหนวะ
ครับ
อยู่หลังป้ายแล้ว ก็ลงมา3 คน
อินลงมาแต่เข้ามาเยอะแต่ลงมาแค่3
3 คน
คน
ลงมาก่อน3 คน survey
เซอร์เวย์
3 คนใส่ช็อปมาเลย
ครับ
พี่เขานั่งอยู่ ก็เดินมาถามว่าโรงเรียนอะไร
อ่า
ถามผมนะโรงเรียนอะไรผมก็บอกมึงไม่เห็นแล้วกูแต่งตัวโรงเรียนอะไร
ครับ <laughs> กดตีนอีก
คือผมไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
เออไม่กลัวอยู่แล้วด้วย
เพราะว่ากูจำได้ตั้งแต่วันที่กูมา
อืมมึงให้คุยกูเลย
วันแรกอะ จำได้ไหมที่ผมบอกอะ
มึงให้คุยกูเลย
ตั้งแต่วันแรกมึงจะเล่นกูแล้วตั้งแต่วันนั้นอะ
แล้วกูจำเสื้อโรงเรียนมึงได้เลย
จำได้แล้วกูรู้แล้วเพราะผมเรียนภาคใหญ่แล้วผมรู้นี่
เริ่มรู้แล้วว่ามีอินมีอะไรมีจด
ผมเรียนผมน่าจะขึ้นปี2แล้ว
อ๋ออย่างนี้เก่าเกมแล้วเก่าเกมแล้ว
ปี2 แล้ว
เก่าเกมแล้ว
ผมก็รู้แล้ว
อืม
ว่าเนี่ยว่าอินผมก็เดินมา3 คนเขาถามผมเลยเฮ้ยโรงเรียนอะไรวะ
ครับ
บอกผมบอกมึงไม่เห็นแล้วกูแต่งตัวอะไรยัดแม่งผมก็ด่าเงี้ย
อ่า
เขากวนตีนนะมึงอ่ะ
ครับครับ
เขาก็ชักดาย่ามาเลย
เออ
คือเขาพร้อมนี่แหละเขาก็ใส่ชอบใช่ไหมเขาฟันผมเลย
ครับ อ่า อ่า
ที่ผมโยกหลบ
ครับ
ผมก็โยกโยกหลบเขาก็ฟันติดป้ายพอตามติดป้ายผมก็ดึง
ชักมีดสู้เลย
ชักมีดเลย
ครับ
ผมก็ฟันเลย
เรียบร้อยเขาเละเลย
เขาไม่ได้ดิเขาฟันต่างคนต่างฟันกันแหละเขาก็ฟันตอนนี้พอฟันไปปั๊บพอฟันปุ๊บ
ครับ อ่า
ผมไม่เคยใช้มีด
ครับ
ผมใช้แต่ปืน
ครับ
มีดผมหลุด
อืม
จากมือผมเขาตะโกนเลยเขาตะโกนขึ้นไปที่รถอ่ะเขาบอกว่าเย็ดแม่มันสู้
ครับ ครับ อ่า
รู้เรื่องเลยโอ๊กทีเนี้ยแม่งกระโดดลงมาเลย
อ่า
บึ้มเลยทีนี้
<laughs> กำลังเสริมกำลังเสริม
ผมไม่ใช่เราก็พูดตรงๆนะคนเราอ่ะจะถึงไม่ถึงผมไม่รู้แต่ณชั่วโมงนั้นถ้าผมอยู่นั้นผมตายแน่
ครับ ใช่
ผมวิ่งเลย
เรียบร้อย
พอมีดเมื่อน มันผมไม่มีอาวุธผมแล้วมันไม่มีอาวุธที่จะสู้แล้วเพราะว่ามีดเนี่ยมันหลุดไปแล้ว
เราไม่ถนัดมีดเราไม่ถนัดมีด อืม ต่อให้มีก็สู้ไม่ได้หรอกมันลงมางั้นอ่ะ
มันหลุดจากมือแล้วอ่ะมันหลุดไปแล้วผมก็เลยวิ่งวิ่งปุ๊บที่วิ่งอ่ะเกาะกลางมันเยอะ
อืม ครับ ครับ
เกาะกลางมันมากงั้นผมเป็นสะดุดเกาะกลางล้มผมรู้เลยว่าสะดุดเกาะกลางล้ม
อ่า
ผมล้มผมก็กิ้งปั๊บปั๊บปั๊บเขาก็ถึงตัวผมแล้ว
ครับ
เขาก็ฟันเข้าหน้าผมเลย
โอ้โห
อันนี้จังหวะเนี่ย ผมเนี่ยนี่ผมถนัดซ้าย
ครับ
นี่มันอะไรดนใจผมไปยกขวา
อืม
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ขาดเลย
ขาดเลย
โอ้เดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะ ท่านผู้ชมครับนี่มีรอยผ่ารอยฟันแล้วอันนี้
ใช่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 นิ้วเสียไปเลย
ถึงบอกเลยว่าถ้าเหตุการณ์ที่เล่านี่จริงไม่จริงดูหลักฐานเลยฮะขาดเลยนะฮะโอ้โห
ดูเอา แล้วก็นี่ เนี่ยลองจับมีรอยเย็บยาวๆอยู่จับดูได้
ครับผมโอ้โห
ข้างหลังอีก
ครับ
อ๋อปั๊บเขาก็ฟันหน้าผมเลยเขากาว่าเอาหัวแม่เลยแล้วผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม ครับ
ที่จังหวะผมก็แม่ผมไม่รู้ยังไงผมไปยกขวา
อ่า
ผมว่ามือกำมีดเลย
ครับ
กำเลยนะ
ครับ
มันขาดทีนั้นเลยอ่ะ
อืม
ถ้าผมไม่กำนะถ้าผมไม่กำมันก็เต็มหน้าผมอะผมคงตายไปแล้วแหละ
ครับ เข้าหน้าอืม ครับ
ผมก็เลยกำปั๊บมันก็ไม่รู้ตัวหรอก
อืม
ก็ฟันฟันฟัน เอางี้ว่า เหมือนอะไรอะตายไม่ตายไม่ ต้องทำใจแล้วล่ะชั่วโมงนั้นนะเนาะเขาก็จิกผมไว้ผมยาวไง
ครับ ครับ ครับ
ผมรวบตึงอ่ะไปเรียนผมรวบตึงผมยาวไอ้ยางเหยิงมันคลายหมดแล้วมันชุลมุนอะไรกันนะก็ดึงผมขึ้นมาเขาแทงเลย
ครับ อืม
ที่เขาคงลืมว่า มันเป็นหัวตัด
ครับ
ถ้าเป็นสปาร์ต้าผมตายเลยวันนั้นอ่ะ
อืมอืม
โหยับอ่ะโอ้
หัวตัดมันแทงมันไม่เข้า
ครับโอ้โหมันยับเลยผมก็นอนเก็บของงอเข้าแหละ
อืม ครับ
เตะมั่งฟันมั่งเลยผมกองนั้น เสียงดังปั้ง ผมก็นึกผมตายนะ
ครับ
ผมกะว่าแม่งยิงผมแล้ว
อ่า
เขาหือออก
สายตรวจขึ้นฟ้า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
น่าเป็นสายตรวจแล้วแหละยิงขึ้นฟ้า
เขาหือออกเลยเขาหือออกเขาหือออกผมก็พังงะขึ้นมาผมก็คิดว่าผมโดนแล้ว
อ่า ครับ ครับ
นี่น้องผมที่ผมบอกกันแหละ
อ่า
เขาวิ่งมาเลย
อ่า
วิ่งมาดึงผม
อ่า
บอกพี่ใหญ่มานี่
ไอ้น้องที่หลบหลังป้ายเมื่อกี้อืม
ครับ เขาดึงบอกพี่ใหญ่พี่ใหญ่มานี่พี่ใหญ่มานี่แล้วน้องอีกคน มันเหตุการณ์หมดอะ
ครับ
ว่าเราสู้ยังไงเรา
ครับครับ
มันเหตุการณ์อะไรพวกเนี้ย
อืม
มันก็หยิบนิ้วที่เราขาดอะ
อ่า
หยิบมาอีกคนหยิบนิ้วตามมาเลย
อ่า
บอกพี่ใหญ่ นิ้ว
อืมจะตามไปให้ที่โรงพยาบาล
ผมก็ดูโอ้โห นั่นแหละแล้ว พยาบาล หมอเขาบอกว่าตายแล้วเสียงตั้งนักเรียนยิงกันนี่แหละ
อืม
เพราะปีนั้นน่ะผมว่าไม่เกิน37 35 36 37ที่ว่ากนก
ครับ
เทคนิคกรุงเทพที่ปิดโรงเรียนแล้วยิงกันน่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิด
มันเป็นคดีดังเลยตอนนั้นน่ะ
เทคนิคไปปีกนก
ใช่
แล้วรู้สึกจะเผานั่นด้วย
นี่แหละนี่แหละ
เพราะว่าผมอะ เรียนโรงเรียนนนทรีวิทยาติดกับเทคนิคเลย
อ่า
แล้วผมไปกินเหล้าคนนี้เขาชื่อพี่ยอดเป็นประธานบุญพล
อ่า อืมอืม
เราย้ายมาอยู่เทคนิคเขาบอกเขานี่แหละเป็นแก๊งไปปีกนกไปกระชากธงไปอะไรอยู่ที่โรงเรียนอ่ะอันนั้นข่าวดัง
อืม อ่า แล้วเพราะว่ามันมีการยิงกันตอน2 ทุ่มสมัยนั้น
ครับ
ไอ้กนกอะไรนี่นะ
ครับ
จังหวะนั้นช่วงนั้นข่าวนี่มันดังถ้านักเรียนตีกันยิงกันนี่มันลงข่าวอย่างเดียว
ครับ ครับ
ใช่ไหม ก็ซื้อปืนไปตอนนี้มีเพื่อนผมอยู่คนอยู่สารเห็ด
ครับ
ชื่อต้อยสารเห็ด
ครับ
คือผมเนี่ยอยู่เพชรเนี่ยผมก็ พอตัวผมแหละ
ครับ
พวกผมเยอะ
ครับ
มันดังเรื่องเนี้ยที่ผมโดนฟันเนี่ย
อ่า
ต้อยสารเห็ดเนี่ยก็มาที่บ้านเลย
ครับ
เอาขนาด9ซุปเปอร์หรือที่เขาเรียก38ซุปเปอร์ automatic ของรามาหลังถนนมาให้ผม
ครับ ครับ
นี่ปืนตัวนี้มันหาตรงที่ว่ามันใส่ได้7 แต่มันยิงไปสัก3สัก4แม็กจะถอยหลัง
อืม อ๋อ
เพราะปืนมันไม่ค่อยดีนะวัยรุ่นสมัยนั้นนะว่าแหละ
ครับครับมันไม่ 100%มันไม่100%อืม
มันไม่ใช่พวกโค้นพวกอะไร
ครับครับ
เขาก็เอาปืนมาให้ผมผมก็ไปซื้อลูกซองมาอีกลำเป็น2ลำ
ครับ
กลับขึ้นเลย
อืม
แต่ผมไม่เอา9ซุปเปอร์
ครับ
เพราะว่ายิงแล้วเดี๋ยว มันถอย
ครับ
พอมันถอยแล้วเกิดทั้งรุ่นส่วนมา
เรียบร้อยอีก
เรียบร้อยอีกผมก็เอาลูกซองไป
ครับ
ไอ้น้องผมอีกคนมันมี38
อืม
ผมก็วางงานที่โรงเรียนเลย
ครับ
มีปีหนึ่งตอนนั้นนะ
ครับ
ปีหนึ่งปีสองปีสามเดียวเนี่ยเขาอยู่ปีสาม
ครับ
ผมอยู่ปีสอง
ครับ
แล้วก็น้องๆผมปีหนึ่ง 1 2 3อะ
ครับ
ประมาณ50คนได้
อืม
ก็รวมตัวกันที่ผมรอบบ่ายเนาะรวมตัวที่โรงเรียนเพราะผมรอนฟันประมาณ2-3
ครับ
ทุ่ม
ครับ
ไอ้พวกนี้มันก็ต้องมาเวลานี้แหละ
อืม
เราพูดตรงนะเราไม่รู้หรอกว่ามึงจะสายอะไรอะไรอะไรคือว่าไม่รู้ถ้าอินโผล่มาเวลานี้
ครับ
มันต้องมึงอยู่แล้วแหละถ้าไม่ใช่ก็ซวยไป
ครับ อืม
ผมคิดอย่างนี้
ถ้าเป็นสถาบันอื่นมันก็ซวยไป
อินอย่างเดียวดิ
อ๋อเอาแต่อย่างเดียว
ถ้าไม่
มาเพื่อแก้เลย
ไม่รู้ว่ามึงจะแก๊งไหนไม่รู้ว่าถ้ามึงมาเวลาเนี้ย
ครับครับ อืม
ผมก็รวมตัวในโรงเรียนแล้วทีนี้ผอ.เนี่ย
ครับ
สมัยนั้นก็ได้เป็นคนบ้านแหลมคนเพชรเนี่ย
ครับครับ
แต่สนิทกับผมใช่ไหมบ้านเดียวกันนะเขาก็ถามว่าไอ้เพชรเรียกผมไอ้เพชรมั่งไอ้ใหญ่มั่งบางทีแล้วแต่เขาจะเรียก
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าอ้าวทำไรเนี่ยไม่กลับบ้านกลับช่องกัน
ครับ
บอกว่าจะไปทอดกฐิน
อืม
รวมตัวไปทอดกฐินรอรถบัสอยู่
ต่อ
ผมบอกกับมันนั้น
<laughs> รอรถบัสมาก่อน
เอารถบัสมาก่อน
เดี๋ยวทอดกฐินเดี๋ยวจะถวาย
ใช่ นี่ผมก็วางงานเลยผมบอกว่าเราไม่ไป
ครับ
อนุสาวรีย์เพราะเราไม่รู้สกอตนอกเครื่องแบบมันเยอะไหม
ครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปรอแม่งหน้าเซนจูรี่เลย
อืม
ซอยรางน้ำโรงเรียนมันอยู่ติดกับเซนจูรี่โรงหนังเซนจูรี่
ครับ
พอรถเนี่ยมันจะเลี้ยวมาจากสน.พญาไทแล้วมันจะเลี้ยวมันจะออกซ้ายมา มันจะไปอนุสาวรีย์
ครับ
มันจะมีป้ายมาป้ายสถานรถเมล์ มีอยู่สองสะพานลอยสามสะพานลอย
ครับ อืม
ผมก็ให้ปีหนึ่งเนี่ยมึงไปยืนอยู่ป้ายแรก
ล่อไปยืนล่อ
ไม่ล่อแล้วไปยืนอยู่ป้ายแรกเลย
อืม
ป้ายแรกคือว่าถ้ามึงเห็นอินนั่งมาเพราะว่ากลางคืนมันต้องเปิดไฟใช่ไหม
อ่า ครับ
มันจะเห็นช็อปมันก็รู้แล้ว
อืม เห็นไฟในรถ
แล้วสมัยนั้นน่ะไอ้นักเรียนเนี่ยไอ้ที่บูบูเนี่ย
ครับ อืม
มันนั่งหลังนั่นแหละ
อ่า
ไม่นั่งเราข้างหน้ากระจายนั่งหลังนั่นแหละ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
พอปุ๊บมึงเห็นมึงจุดไฟแช็กเลย
ครับ
จุดไฟแช็กเพื่อให้รู้ว่า
ส่งซิก
ส่งซิก
เฮ้ยผ่านไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว พอปั๊บ มันก็จุด
โอ้ยนี่มาวางแผนเป็น
วางแผน
มีการจัดระบบจัดแท็กติกเลยนะเนี่ย
แท็กติกเลยวางแผนเลย
ครับ
มึงจุดไฟแช็กเลย
เออ
มึงจุดไฟแช็กกูจะได้รู้ ทีเนี้ย ไอ้ป้ายแรกเนี่ย มันมีแต่มีด
อืม
ปืนสองกระบอกนี่อยู่ที่ป้ายสองคือป้ายผม
ครับ ครับ
นะไอ้ป้ายสามนี่คือน้องๆผมคิดว่าเดี๋ยวผมมันจอดป้ายสองกูเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวขึ้นไปยิงเลย
ครับ
เอาตรงๆเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปยิงเลย
ครับ อืม
ถ้ามันฮือ
อ่าอ่า
ผมจะรู้เขาสู้ไม่สู้ผมไม่รู้
ครับ
ถ้ามันฮือมันแตกไปเนี่ยมึงเก็บเลยเก็บตกเลย
อืม
มึงขึ้นข้างบนมึงก็โดนมึงขึ้นข้างล่างก็โดนคือเอาก็ปิดเลยละเอากันอย่างนี้ดีฟาร์มไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว
อ่า ปิดเลยใช่ ครับ อืม
ตอนนี้ ก็ต้องยอมรับเขานะผมก็ว่าเขาก็เก่าอะอินอะ
ครับ
เขาไป เล่นปืนจอคนขับไม่ให้จอไปส่อง
โอ้โห
มันเป็นรถ แดงอะ
ครับ
ประตูอัตโนมัติอะ
ครับอืม
ตอนนี้มันเปิดไฟมันเห็นอยู่แล้ว
อ่า
มันวิ่งจากข้างหลังอะ
ครับ
มันวิ่งจากข้างหลังมันไปข้างหน้าคนขับเลย
อ่า อ่า แล้วจอดคนขับเลยว่าไม่จอด
ไม่ให้จอด
โอ้โหมันกระจายนะ
มันใจดิ
อืม
ไม่ให้จอดมันไปจอดอีกป้ายหนึ่ง
อืม เออ
มันจอดลงมาไม่ใช่เขาไม่สู้นะ
ครับ
จอดลงมาเขายิงก่อนเลย
โอ้โห
เพราะเราได้ยินเสียงปืนเพราะ
ครับครับ
เรารู้อยู่แล้วว่า ไอ้ตรงนั้นมันไม่มีปืนเพราะปืนมันอยู่ที่เรานี่
อ่าอ่า
มีลูกซอง38มันอยู่ที่เรานี่
ครับ
ถึงมาปั๊บสิ่งเลยปั้งปั้ง
อืม
มันกล้องนะตรงนั้นอ่ะไอ้เซนจูรี่เนี่ยมันสองข้างทางเนี่ยโอ้โหมันตึกทั้งนั้นอ่ะ
ครับ ครับ อืม
ไอ้เด็กน้องๆมันก็ตกใจเนาะ
อืม
เราว่ากันไม่ได้
ครับ
ปืนนะ
กระเจิงกระเจิง
วิ่ง
อืม
ไม่ลงถนนวิ่งฟุตบาทวิ่งสวนขึ้นมา
ครับ เออ
เราก็วิ่งสวนกันเลย
อ่า
เราบอกเฮ้ยอย่าวิ่ง
อืม
เราบอกเฮ้ยไม่ต้องวิ่ง
อืมอืม
พอวิ่งไปปั๊บไอ้น้องที่อยู่38อ่ะ
ครับ
บอกยิงเลย
อืม
บอกยิงเลยผมซัดก่อนเลย
อ่า
สองอ่ะยิงตุ้ม
ครับ
ไอ้น้องผมก็ซัด โป๊ะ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 ยิงมันก็ยิงสวน
อ่าอ่า โอ้ยนี่อย่างกับหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยนะ
มันยิงสวนมาเลยทีนี้ไอ้น้องมันมีน้อง
โหจริงๆเดี๋ยวนะ จริงๆเสียดาย4king ไม่มีฉากนี้เนาะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ถ้า4king ผมยังไม่ได้ดูหนังไม่รู้ว่ามีฉากนี้หรือเปล่านะแต่ควรจะมีนะฮะเพราะนี่มันเป็นศึกใหญ่เลย
เพราะว่าเขาน้อยกว่าเรานะ
ครับ
เขาน้อยกว่าเราเขามาวันนั้นล่องมาในรถไม่น่าจะเกิน10เรา40-50แหละ
ครับ
แต่ผมใส่ชุดนอก
ครับ
ผมใส่เสื้อบงเสื้อสวมใส่ชุดนอกไอ้น้องๆพวกปีหนึ่งมันใส่
ครับ
ชุดธรรมดาชุดนักเรียน
ครับ
พอยิง ผมก็วิ่งพอยิงผมก็ยิงตุ้มน้องผมที่บอก38นะ
ครับ
แล้วยิงเลยโป๊ะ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 ยิงกันเข้าไปเขาก็ยิงสวน
ครับ ครับ
ไปโดนไอ้น้องอยู่คนมันอยู่ปีหนึ่งจำชื่อไม่ได้
ครับ
เนี่ยเขาเนี่ย
อืม
มันคงเย็นน่ะ
ครับ
มันคงเย็นน่ะมันแบบมันบอกพี่ใหญ่ครับผมโดนยิง
เออ ครับ
เนี่ยแล้วปุ๊บเนี่ยผมโดนยิงโดนตรงเนี้ย
ฉลับไป
สลับ
อืม
ทีนี้แป๊บเดียวมันยิงกันไม่ถึงนาที2 นาทีหรอกมันไวนะ
ครับ ครับ
แล้วสนพญาไทมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่
แล้วก็วิ่งตำรวจมา
ครับ
วิ่ง
อืม
ผมก็ยึดปืนลูกซองโยนทิ้งเลย
อ๋อทิ้งเลย
เราต้องทิ้งของกลางดิโยนทิ้งตอนนั้นมันผมจำไม่ได้มันจะเป็นค่ายอะไรสักอย่างมันตรงข้ามกับเซนจูรี่มันจะเป็นมีรั้วติตี้อะไรเป็นสนามหญ้ามันไม่ค่ายทหารก็อะไรสักอย่างจำไม่ได้
ครับครับครับ ครับ ครับ
โยนผมก็โยนเลย
อืม
ไอ้น้องไอ้คนที่พวก 38มันขึ้นแท็กซี่ไปเลย
ครับ อืม
คือแยกกัน
ก็คือวันนั้นจบ
โดนจับ
เอ้า
ไม่จบดิ
พี่โดนจับเอ้า
ผมเอาไอ้น้องคนนั้นไปด้วย ผมสงสารมันไอ้
อ่าครับครับ
ที่โดนยิงหน้า ผมก็ต้องเอาไปด้วย
อืม
ผมมากูผมว่าดึงมันไปด้วย
ครับครับ
นี่ มันใกล้นะสน.พญาไทเขาก็มาล้อมเลย
อืม อ่า
40 คนเราล้วนๆ
โอ้โห
อินไม่มีเลย
อิมไปกับรถเมล์หมดแล้ว
ไม่รู้มันไปทางไหนไป
ไม่เหลือเรา
เราล้วนๆ
โธ่นะจบไม่สวยซะด้วย
แล้วก็ออกข่าวนะตอนนั้นก็ออกข่าวช่อง
ครับก็เนี่ยศึกใหญ่เลยนะ
ออกข่าวช่อง 7
ไม่รู้ว่าจะฉากนี้มีใน4king ป่ะเดี๋ยวรอดูก่อนนะ
ครับ